สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอ present นะครับใบงานที่ 1 เกี่ยวกับการศึกษาแรงลอยตัวและการหาความหนาแน่นของวัสดุผสมนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำเพื่อนสมาชิกที่ทำการทดลองก่อนนะครับ ครับรายชื่อก็มีดังต่อไปนี้นะครับ 1 นางสาวดวงนภาสุขใสครับรหัสนักศึกษา 6351600033 นะครับและผมนะครับ 2 นาย Thada Jaemtim นะครับ รหัสนักศึกษา 6351600207 ครับและ 3 นายเกรียงไกรไขขุนทศนะครับรหัสนักศึกษา 6351600215 นะครับ ครับการทดลองนี้เราจะทำการหล่อลูกปูนซึ่งเป็นวัสดุผสมนะครับขนาด3เซนคูณ3เซนคูณ3เซนนะครับเป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนะครับโดยในตัวลูกปูนเนี้ยก็จะมีส่วนผสมต่างๆดังต่อไปนี้นะครับก็จะมีปูน mortar นะครับเป็นวัสดุหลักนะครับมีทรายผสมกับปูนสำเร็จแล้วนะครับก็มีก้านลูกโป่งนะครับมีโฟมนะครับ ถ่านหุงต้มป่นเศษรองเท้าฟองน้ำเศษลวดนะครับและก็ลูกปัดนะครับ ซึ่งส่วนผสมดังกล่าวเนี่ยเราก็จะมาทำลูกปูนทั้งหมด3ลูกนะครับโดยแต่ละลูกเนี่ยจะมี2 layer นะครับมีชั้นที่1ชั้นที่2นะครับแล้วส่วนผสมของแต่ละชั้นก็ตามชาร์ตนี้เลยนะครับยกตัวอย่างลูกที่1นะครับเราก็จะเอา mortar ผสมกับก้านลูกโป่งแล้วก็โฟมนะทำการ mix กันแล้วก็เทเข้าแบบไปครึ่งหนึ่งนะครับส่วนชั้นที่2เราก็เอาปูน mortar ผสมกับถ่านหุงต้มนะครับแล้วก็โฟมนะครับ mix กันแล้วก็เทเต็มแบบไปนะครับจะกลายเป็น2 layer นะครับ หลังจากที่เราเทเข้าแบบไปแล้วนะครับจากภาพด้านซ้ายนะครับทิ้งไว้ให้แข็งตัวประมาณ24ชั่วโมงนะครับเราก็จะทำการแกะแบบออกนะครับเราก็จะได้ลูกปูนดังภาพด้านขวานะครับ หลังจากที่เราได้ลูกปูนทั้ง3ลูกแล้วนะครับเราก็ทำการหามวลกับ หาปริมาตรนะครับการหามวลนะครับเราก็จะทำโดยการเอาน้ำมาชั่งใส่เครื่องชั่งนะครับโดยเราจะชั่งเป็น2แบบนะครับคือชั่งในอากาศนะครับคือชั่งแห้งนะครับกับชั่งเปียกคือชั่งในน้ำนะครับ ซึ่งการชั่งเปียกเนี่ย ก็จะดังรูปนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำในบีเกอร์นะครับแล้วก็เอาไปตั้งตาชั่งเซตศูนย์นะครับแล้วก็ใส่ลูกปูนเข้าไปแล้วก็จะอ่านค่าน้ำหนักที่ชั่งในน้ำได้นะครับแต่ละลูกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปหาปริมาตรนะครับซึ่งเราต่อไปเราจะดูคลิปการหาปริมาตรกันนะครับเป็นการทดลองหาปริมาตรโดยการแทนที่ของน้ำนะครับ
ครับเราจะทำการทดลองเกี่ยวกับการศึกษาแรงลอยตัวและการหาความหนาแน่นของวัสดุผสมนะครับ ก็จะทำการหาปริมาตรของน้ำ ปริมาตรของ ตัวลูกปูนนะครับ โดยการแทนที่ของน้ำนะครับ ก็คือเราจะจุ่ม ลูกปูนลงไปในน้ำแล้วเราก็จะทำการวัดปริมาตรโดยใช้ syringe นะครับมาเริ่มการทดลองเลยนะครับลูกปูนที่หนึ่งจะเป็นลูกปูนที่มีส่วนผสมของปูน mortar ลูกโป่ง โฟม แล้วก็จะเป็น2ชั้นนะครับ ชั้นที่2ก็จะเป็นปูน mortar ถ่านหุงต้มป่นแล้วก็โฟมนะครับอันนี้เราจะหยอดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเราก็ดึงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราทำการ วัด ปริมาตรโดยเอาน้ำที่ล้นออก จากตัวแก้วมาที่ถังนะครับแล้วก็ใช้สลิง 17 ml นะครับจะบอกว่าก็เป็นลูกปูนลูกที่2นะครับลูกปูนที่2นี่จะมีส่วนผสมของปูนมอร์ต้าชั้นที่1นะครับเศษรองเท้า ฟองน้ำนะครับโฟมนะครับแล้วก็ชั้นที่2นี่จะเป็นปูนมอร์ต้าผสมกับเศษลวดโฟมนะครับเราก็จะทำการทดลองเหมือนกับลูกแรกก็คือเราจะหย่อนเข้าไปในน้ำด้วยน้ำแทนที่นะครับ เราทำการทดลองเลยนะครับเราไปหย่อนไป ตรง แล้วก็เอาขึ้น น้ำที่ล้นออก ที่ถัง โอเคนะครับเราทำการวัดปริมาตรน้ำที่ล้นออกแล้วก็จะเป็นปริมาตรของปูน ที่จุ่มลงไป เอาเลยครับ21ครับ21ครับลูกที่2 21โอเคต่อไปจะทำการทดลองลูกที่3ครับ ครับต่อไปก็เป็นลูกที่3นะครับชั้นที่1ก็เป็นมอร์ต้าผสมเศษรองเท้าและเศษลวด ครับชั้นที่2ก็เป็นเศษลวดมอร์ต้าผสมเศษลวดเศษลูกปัดนะครับโอเคแล้วทำการเหมือนเดิมครับก็คือหาปริมาตรในการแทนที่ของน้ำจุ่มเข้าไปในน้ำก็จะมีน้ำล้นออกมา มันจะล้นน้อยนะ ขึ้นมา ครับ เราก็จะทำการทดลองแบบนี้ทั้งหมด3ซ้ำนะครับ คือ1ลูกนะครับการทดลองเราจะมีทั้งหมด3ลูกนะครับ1ลูกเราจะทำ3ซ้ำเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับแต่ทีนี้เราจะทำคลิปที่ให้ดูเราจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวจะทำทดลองข้างนอกโดยไม่บันทึกการบันทึกคลิปนะครับ เพราะความยาวของคลิปมันอาจจะไม่เพียงพอในการนำเสนอนะครับ
66.5
ครับ 16.5 ครับโอเคนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะ
ครับหลังจากที่เราทำการ หามวลนะครับโดยการชั่งแห้งกับชั่งเปียกแล้วแล้วก็ทำการหาปริมาตรโดยการแทนที่ของน้ำแล้วแล้วก็นำค่าต่างๆมาทำการเฉลี่ยหาแล้วก็บันทึกการผลการทดลองนะครับ ได้ค่าตามตารางแสดงผลการทดสอบ นะครับตามนี้นะครับ ก็ตารางแรก ตารางปริมาตรนี้ก็จะเป็นปริมาตรจริงที่เราวัดได้จากการแทนที่ของน้ำนะครับซึ่ง ปริมาตรช่องที่4เนี่ยครับก็จะเป็นปริมาตรจากทฤษฎีนะครับ โดยการเอาขนาดของความกว้างความยาวความสูงของลูกปูนมาคูณกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการดิฟกันอยู่มันก็อาจจะเกิดจากการคลาดเคลื่อนของการวัดนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ error แสดงผลอยู่นะครับ ทีนี้เราก็เอาค่าที่ได้จากการชั่งในอากาศกับชั่งในน้ำมาค่าเฉลี่ยของแต่ละลูกแล้วก็เอามาใส่บันทึกค่านะครับส่วนค่าความหนาแน่นเนี่ยเกิดจากการที่เราเอาค่าที่ชั่งในอากาศนะครับ คือมวลที่ได้จากอากาศหารส่วนกับ ปริมาตรทางทฤษฎีนะครับเราก็จะได้ค่าความหนาแน่นออกมาตามที่แสดงในตาราง ความหนาแน่นนะครับก็จะมีค่าลูกปูนที่1ก็คือ 1,841.85 ลูกปูนที่2ก็คือ 1,850 นะครับกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับหน่วยแล้วลูกปูนที่3ก็จะเป็น 1,854.07 นะครับแล้ว แรงลอยตัวนี้ก็เกิดจากการเอา น้ำหนัก ชั่ง ชั่งแห้งลบกับชั่งเปียกนะครับจะได้ตารางตามนี้นะครับ ซึ่งค่าความหนาแน่นที่เราได้จากการทดลองนี้ก็สอดคล้องความเป็นจริงนะครับ เพราะปกติแล้วลูกปูนมอต้า เพียวๆเลยนะครับ เป็นปูนผสมทรายนะเวลาผสมเสร็จเนี่ยความหนาแน่นจะอยู่ประมาณ 2,100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพอเราใส่วัสดุผสมเข้าไปครับก็จะเกิดความหนาแน่น ที่น้อยลงมา เพราะตัววัสดุมันก็จะไปแทนที่เนื้อปูนใช่ไหมครับ ความหนาแน่นมันก็จะมีค่าน้อยลงนะครับ น้อยลงกว่า 2,100 นะครับก็นี่ก็ซึ่ง ความหนาแน่นก็จะสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับ แต่ความหนาแน่นที่ได้มาจากการทดสอบยังไงก็ สูงกว่าความหนาแน่นของน้ำนะครับ ก็คือความหนาแน่นของน้ำอยู่ที่ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ฉะนั้นลูกปูนจึงจมน้ำนะครับ ฉะนั้นการทดลองนี้ก็ขอการ present นี้ก็ขอสรุปตามนี้นะครับ แล้วก็ขอจบการ present ไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม